ได้ครับ
ตอนนี้มีจักรยานขับเคลื่อนอัตโนมัติค่ะ พัฒนาโดยวิศวกรของ Huawei แล้วค่ะ ด้วยแนวคิดของระบบขับขี่อัตโนมัติที่ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน กลายเป็นไอเดียให้วิศวกรของ Huawei ได้พัฒนาจักรยานที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ สามารถทำงานได้เอง แม้ว่าจะไม่มีคนขี่จักรยานก็ตามค่ะ มาดูมาดูนี่จักรยานคันนี้เลย มันสามารถตั้งยืนได้ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ เห็นปะ มันมีสองล้อนะ มันยืนด้วยตัวเองได้สมบูรณ์แบบ แม้จะอยู่บนพื้นผิวที่ไม่เรียบ ผนวกกับการรวมเอาคุณสมบัติที่น่าประทับใจมากมายใส่เอาไว้ด้วย อย่างเช่น เซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง กล้องจดจำภาพและเทคโนโลยี AI เพื่อจะให้จักรยานคันนี้ขับขี่ไปได้โดยอัตโนมัติค่ะ Zhihui Jun วิศวกรของ Huawei ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้ เขาบอกว่าแนวคิดจักรยานอัตโนมัตินี้เริ่มจากเห็นว่าปะมันไปละ มันขับเคลื่อนไปละเห็นปะนี่เขาเริ่มจากมาจากเขาได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางจักรยาน ทำให้เป็นไอเดียสร้างจักรยานขับเคลื่อนเองได้ ควบคุมอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ และชิปประมวลผลที่มีพลังประมวลประมวลผลเพียงพอกับสมองของมนุษย์ ขั้นแรก เอ่อ เขาทำแบบนี้นะ นักพัฒนาเนี่ยเขาจะสร้างแบบจำลองจักรยานเสมือนจริงขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ลงมือประกอบด้วยการติดตั้งมอเตอร์ขนาดใหญ่สองตัว และเฟืองสำหรับเลี้ยว จากนั้นจึงเพิ่มเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งกล้องจับความลึก ความตื้น มาตรความเร่งไจโรสโคปและ Lidar อีกทั้งตัวจักรยานก็จะใช้แบตเตอรี่ลิเธียม ที่ใช้งานได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และโมดูลคอมพิวเตอร์ควบคุมหลักที่ตั้งอยู่ด้านล่างที่นั่งเหนือล้อหลัง นี่เขาทำกันแบบนี้เลยคุณแม็ก
โอ้โฮ สุดยอดมากๆ เหมือนผีหลอกเลยครับพี่ อยู่ ๆ จักรยานมันวิ่งได้เอง แล้วก็ตั้งตรงด้วยนะ โอ้โฮ มันเก่งมาก
นี่ไง นี่คุณผู้ชมต้องดูนะใน beartai BRIEF ใน Facebook หรือ YouTube เนี่ยจักรยานมันวิ่งได้เองจริงๆอ่ะ เราไม่ได้หลอกนะ นี่ไม่ใช่ผีหลอกใช่ไหมคุณแม็ก
<laughs> ครับผม อันนี้น่าสนใจแล้วก็ เฮ้ย ผมว่านักวิจัยเขาเก่งมากเลยนะ คือจักรยานล้มแล้วก็ อ่า ได้แรงบันดาลใจมาทำอะไรแบบนี้ ทำให้เรียกว่าได้ของใหม่ๆ ได้เรียกว่ามีนวัตกรรมดีๆเกิดขึ้นจาก จากอุบัติเหตุครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นผมล้มก็คงแบบ อ่า ล้มก็ไปรักษาแผลแล้วก็จบกันไป ไม่ ไม่ได้มาผลิตอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อ ตัวจักรยานเองเนี่ยตั้งยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ อ่า มีการเอาโมดูลควบคุมการทรงตัว แบบเดียวกับที่มีการใช้ในดาวเทียมเลยนะครับมามาช่วยในการทรงตัวของจักรยานแล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่มีความแม่นยำสูงนะครับซึ่งมีขนาดเล็กมากๆเลยมาตรวจจับการเอียงแล้วก็ป้อนข้อมูลกลับไปให้โมดูลควบคุมเนี่ยสามารถยืนได้ด้วยตัวเองก็คือเขามีการถ่วงน้ำหนักแล้วก็จากวิดีโอเนี่ยมีการเรียกว่าพยายามจะขยับมันพยายามจะเอาของมาห้อยไว้มันก็ยังสามารถทรงตัวได้นะครับก็เรียกว่ามันมันดูเหมือนเป็น คือถ้าเป็นคนในอดีตสมมุติย้อนหลังไปสัก สิบปียี่สิบปีก็คิดว่าเป็นจักรยานผีสิงแน่นอนนะครับอันนี้เนี่ย น่าสนใจมากๆแล้วก็หน่วยประมวลผลของจักรยานที่ ได้รับการพัฒนาเนี่ยก็คือเป็นชิป ascend สามหนึ่งศูนย์ นะครับก็แน่นอนเขาก็ขายของของเขาด้วยนะครับก็เป็นของ Huawei เองนะครับซึ่ง เป็นชิปประมวลผล AI ที่ทำให้ จักรยานสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวด้วยตัวเองเลยนะครับก็คือถ้าเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดเจอรถตัดหน้าเจออะไรพวกนี้มันก็จัดการได้ก็คือมันมีกล้องด้วยนะครับก็เทสลาขับรถด้วยได้ด้วยตัวเองหลบหลีกรถได้พาเราไปได้แต่ตอนนี้เล็กสุดอย่างจักรยานก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างงี้เนี่ย จักรยานก็ไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกายแล้วนะ เพราะว่าคนที่ถ้าจะไปอยู่บนจักรยานแล้วก็เนาะ
ครับ
นั่งอยู่เฉย ๆ ถูกเปล่า มันก็จะขับเคลื่อนไปอัตโนมัติด้วย
อะฮะ
ทรงตัวได้ด้วยนะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า
ใช่
การพัฒนาเทคโนโลยีจากปัญหาไง พอเขาเกิดปัญหาปุ๊บ
ใช่
เขาเคยจักรยานล้ม ใช่ไหม เขาเกิดปัญหาเขาก็พัฒนาจักรยานให้มันไม่ล้ม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย พัฒนาเทคโนโลยีจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะ